จะถูกใจคนไหนนะฮะสมมุติว่านะครับคุณกับผมนะฮะแต่งงานกันไปนะครับแล้วก็มีลูกครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณอยากมีลูกผู้ชายหรือผู้หญิงครับแล้วคุณจะตั้งชื่อว่าอะไรครับผมอ่า
เออเฮ้ยข้ามขั้นมีลูกแล้วนะ หมายเลข หนึ่งค่ะ
อ่ะ
ลูกเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เราจะไม่พูดขั้นตอนก่อนมีใช่ไหมคะ
ไม่แล้วครับผมเราข้ามเลยครับผม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะตามนั้นก็คือคิดแล้วเนี่ยเพื่อความคุ้ม
เพื่อความคุ้ม
เป็นเป็นคนชอบความคุ้ม
ครับผม
เออ
มีทั้งทีเราตั้งใจมีกันแบบจัดเต็ม
ยังไงฮะ
เราต้องมีลูกแฝดแฝดหญิงแฝดชาย
ไม่ได้ครับไม่ได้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 
ไม่ยอม
เออ
ไม่ยอมไม่ยอมฮะ
นางนางไม่ยอม
ไม่ยอมครับผม
โอเค
เรายอมให้เป็นแฝดได้แต่ว่าต้องเลือกว่าเป็นแฝดชายหรือหญิงเลยครับโอเคครับ
เลือกเพศใช่ไหม โอเคถ้างั้นดิฉันอยากมีลูกสาว
ครับผม
เพราะดูทรงแล้วเนี่ยถ้าคุณพ่อเป็นคุณบอย
อ่าฮะ
มีลูกสาวจะต้องหลงลูกสาว
ค่ะ
ครับ
เออ
จะต้องห่วงลูกสาวเพราะฉะนั้นพฤติกรรมของพี่บอยที่อาจจะแบบอะไรบ้างเงี้ย
ครับ
เออ
จะจะดีขึ้นมาก
เออ
อื
แล้วชื่อ
ม
อ่า
แล้วชื่อลูกล่ะ
ชื่อว่าอะไรดี
เขาให้ตั้งชื่อด้วย
พ่อชื่อบอยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
ดิฉันชื่อติติ
เออ
<laughs> มันจะสนุกตรงนี้แหละ
เออนะติติกับบอยติติกับบอยคิดไปคิดมาแล้ว
ฮะ
นะคะสงสารเด็กหรือเปล่าเนี่ย
อืมจะบอกว่าชื่อบิ๊กบีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ไหวนะคะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวให้ให้ลูกชื่อน้องออยแล้วกัน
ไม่ใช่ใช่ไหม อ่าฮะ
เอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับบอยกันได้สิเออ
น้องออย ไม่เกี่ยวอะไรฮะ
ก็มีออ่างยอยักษ์ดิฉันชอบตัวออ่างอ่ะ
เออ
อ๋อ
แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับว่าคุณบอยติดอ่างหรือไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ฮะ
เออ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เออเออ
ไม่ใช่ชื่อน้องออยแล้วกัน
ชื่อน้องออยชื่อน้อง
อ่าน้องออยน้องออย
น่ารักดี
ออยชอบไหมชื่อนี้ชอบไหม
โอเคโอเค ก็ได้อยู่นะแต่มันก็ยังแบบธรรมดาไปเนาะผมว่า
อ๋อยังธรรมดายังไม่ติดหูอ่ะหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลขสองค่ะ
อืม ครับ
ก็ถ้าอยากมีลูกนะคะก็คงต้องเป็นลูกสาวค่ะเพราะว่าที่บ้านพี่บอยเนี่ยก็มีแต่ผู้ชาย
ครับ เพราะอะไรฮะ ครับผม
นะคะเพราะฉะนั้นค่ะจะเป็นที่หลงที่รักของบรรดาอาอาแล้วก็คุณคุณย่าอย่างแน่นอน
เออ
ครับ
นะคะ
เออ
ลงอาคมหรือเปล่าคะ
เพราะว่า แรงค่ะอย่าพึ่งได้ไหมคะมารยาทสะกดเป็นไหมคะฉันตอบอยู่
ไม่เป็นค่ะ
ตบค่ะ
ใครก็ได้ครับเอาสามคนนี้ลง
เออ นะคะ ก็ ก็เป็นลูกสาวนะคะพี่บอยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรนะคะ
ฉันให้แก มาให้เขาเลือกนะ
อ๋อ
แต่นี่เขาไล่แก
โอเคต่อครับผู้เล่น
เออก็ขอเป็นลูกสาวแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนรักเด็กผู้หญิงเพราะว่าชอบในการแต่งตัวเราจะได้มีกิจกรรมทำ
เออ
ครับผม
เออ
นะคะก็อยากได้ลูกสาวแล้วก็จะตั้งชื่อว่าเบบีค่ะ
เพราะอะไรฮะเพราะอะไรฮะ
เบบี
ก็เวลาเรียกก็แบบเบบีของพ่อเบบีของแม
เอ่อ
เอ อ
มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นคนมีเหตุมีผลค่ะ
อ่าอ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่
ค่ะ อ่าน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งค่ะ
แข็ง
ครับ
ฉันก็ชอบลูกสาวเหมือนกันค่ะ
ครับ
เออ
นะคะถ้ามีลูกสาวจะตั้งชื่อเขาว่าเพชรน้ำหนึ่งค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเพชรเพราะว่าถือได้ว่าเพชรเนี่ยเป็นของที่มีค่าก็เหมือนของมี
ผม อืม
ค่ะ
ค่าของเราสองคนนี้ค่ะผัวจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงฮะ
จ๋า
เบอร์หนึ่งเบอร์สองมีอะไรอยากจะพูดกับเบอร์สามไหมฮะ
ก็ไม่มีอะไรจะบรรยายแล้วอะค่ะ
ดิฉันสวย
สร้างภาพคณะสร้างภาพ
ดิฉันสวยค่ะดิฉันบอกได้เลยว่านมชนะทุกสิ่งค่ะ
คือ
เออเออ
คือขอขอขอแบบว่านอกเรื่องนะคะทำไตอนแต่งตัว
อ่า
นางมาจิกชุดค่ะ ชุดฉันสวยเหลือหนึ่งกับสองไม่รู้จักกันมาก่อนแทนที่จะผูกมิตรนางสะบัดคิดว่าสวยเหรอ
ไม่ยอมค่ะจริงๆ สะบัดตลอด
เออ
ไม่จริงค่ะ
ค่ะ
เออเออ
ไม่จริงพวกนี้ใส่ร้ายเดี๋ยวเข้าเรื่อง
อ่าอ่า
เออ
ของดิฉันก่อน
เออ
อ่า
นะคะอย่างดิฉันบอกว่าถ้ามีลูกสาวชื่อว่าเพชรน้ำหนึ่งคือชื่อจริงชื่อเล่นคือน้องเพชรเพราะอย่างที่บอกเพชรคือสิ่งที่มีค่าก็เปรียบ
เออ
ครับผม
เออ
เสมือนของมีค่าของเราสองคนนี้ค่ะผัวขา
โอ้
อ๋อ
โห
โอเคโอเคอ่ามาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคำถามอีกหนึ่งอันแล้วกันอันนี้อยากรู้อยากรู้อยากรู้ส่วนตัว
เป็นไงล่ะ ค่ะ เออเออ เออเออ
สมมตินะฮะสมมติว่าอ่ะอย่างพอเราเป็นแฟนกันแต่งงานกันไปนะครับก็ธรรมดาเนี่ยคนที่เป็นแฟนกันเขาก็ชอบมีคำแทนตัวเองเรียกอย่างงู้นอย่างงู้นอย่างนี้
เออเออ เออใช่ใช่ใช่
ที่รักอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะ
เออ
คุณจะแทนตัวเองว่าอะไรครับแล้วแทนผมว่าอะไรดีครับอ่าขอแบบว่าถูกใจถูกใจน่ารักน่ารักอ่า
เออ หมายเลข
ใครอยากตอบก่อนครับ
ดิฉันละกัน
เบอร์อะไรฮะเบอร์อะไรฮะ
หมายเลขสอง
เบอร์อะไรฮะ
หมายเลขสองค่ะ
โอเคหมายเลขสองครับ
ค่ะก็จะเรียกว่าปีกับหมีค่ะ
ปี
ปีกับมีฮะ
ใช่แล้ว
ไม่อยากเห็นหน้าเกิน
ปีกับหมีเพราะว่ามันจะน่ารักนะคะสมมติว่าเธอถามว่าปี ปีถ่ายละครเสร็จยังปีทำกับข้าวรออยู่นะ
อื ม อ่า
แกรู้ไหมว่าปีอ่ะมันแปลว่าอะไรแหม
เพื่อนใจ
ไม่ค่ะดิฉันไม่คิดคุณคิดเหรอคะ
เป็นภาษาอาบอบนวดอย่าง
แหวนคุณรู้ได้ยังไงคะนางมาจากไหนคะ
แกไม่เห็นนะฉันติดเบอร์อยู่ติดเบอร์อยู่แกไม่เห็นเหรอ
ติดเบอร์ตองด้วย
โหดมากเลยฮะสองคนนี้
เฮ้ยใจเย็น
อ่าปีมีนะครับ
เออปีกับหมี
อ่าน่ารักน่ารักน่าน่ารักอยู่น่ารักอยู่
เออน่ารักไหมน่ารักไหมเคยได้ยินไหมเคยได้ยินเคยได้ยิน
มีมีป่าปีมามีอะไรอย่างงี้นะอ่าน่า
อ๋อ เป็นชื่อย่อปี
ใช่
น่ารักน่ารักน่ารัก
นี้ปีนี้ปีนี้
จริงเป็นย่อแบบน่ารักน่ารักอะค่ะก็ทำเสียงแบบเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไงนะฮะขออีกทีหนึ่ง
เป๊ะ
แล้วผม แล้วผมไม่ไม่ คือต้องสงสารผมบ้างไงผมต้องแบบ
ไหนพี่บอยพี่บอยพี่บอยลองแบบมีมีกลับสิคะ
ว่า แม่ อย่างเงี้ยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอ
เห็นป่ะเห็นไหม
เมย์ไม่เอาอย่างเงี้ยเมย์อะไรอย่างเงี้ยอ่าอ่าอ่า
น่ารักจะตายเออนะคะ
ไม่สงสารกันเลย
อ่ะหมายเลขต่อไปค่ะ
อ่าต่อไปใครอยากตอบครับผม
หมายเลขหนึ่งค่ะ
อ่าหมายเลขหนึ่ง
ใครคิดว่ามันก็อายตัวเองเหมือนกัน เอาหมายเลขหนึ่งอ่ะ
หมายเลขหนึ่ง
อ่าหมายเลขหนึ่งว่าไงฮะ
จะแทนตัวเองว่าบีค่ะ
บี
บี
ครับผม
มาจากเบบี
โอเคครับ
เบบีเออ
อ่าก็รู้สึกว่าถ้าพี่บอยเรียกแบบนี้เรารู้สึกแบบโอ๊ยโดนทะนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกมาเลยบีโง้นบีอย่างงี้
อื ม เดี๋ยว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 แล้วตั้งแต่ที่ตอบมานี่คืออยากให้ผมทะนุถนอมแล้วเหรอครับหรือว่า
ฮะ ค่ะแต่บางทีเราก็แบบหนักหน่วงกันบ้างก็ไม่ได้ว่า
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า
เออ
คือหมายถึงว่าอยากให้ผมเรียกคุณเบอร์หนึ่งว่า
เออ
บี
บีแล้วแล้วแล้วคุณจะเรียกผมว่าอะไรครับ
อย่า หน้าตาตี๋ๆแบบนี้ดิฉันขออนุญาตเรียกชื่อที่เป็นภายในส่วนตัว
ครับผม ว่าอะไรครับ
เพราะถ้าเดินไปตามห้างเราควงกันงานนี้แล้วแบบบอยบันกะอะไรเงี้ยไม่ได้ควรหันเราจะเรียกคุณว่าเฮียง
เฮีย
จบคนจะไม่หันสมมติเดินตามกันอยู่บอยไม่รอบอยบอยกลัว
ไม่ได้ชื่อบอย
บอยบอยกลัวออกสื่อแล้วแบบเป็นข่าวเราก็จะเรียกเฮียงขอขอบอกว่าหนึ่งในสิบ
เออ เฮีย
ผมขอบอกไว้เลยนะ
ไม่มีใครมอง คะ
ขอบอกไว้เลยนะว่า
อะไรอ่ะ
ผมไม่มีทางจะหันไปหาคุณแน่นอน
เออ
คือยังไง คืออายอ่ะแบบเอ้ยเฮียงเฮียงอะไรอย่างเงี้ย
เขาเอาไว้เรียกสองคน
อ๋อสองคนสองคน
อ่าเขาห่วงถึงภาพลักษณ์ของคุณเพราะคุณทำงานแบบนี้เขาไม่เรียกบอยบอยเพราะคนรู้หน้าเอาวิ่งเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สื่อตามอีก
เข้ากันดี
เรียกเฮียงเรียกเฮียงเออ
อารมณ์แบบบีเฮียงรักบีนะ อย่างเงี้ยเหรอ อ่าอ่า
เรียกว่า โดนใจค่ะ
โอเคโอเคอ่ะได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ หมายเลขต่อไป
สร้างสรรค์สร้างสรรค์
หมายเลขสามอ่ะ
เอาหมายเลขสามครับ
ดิฉันไม่ดัดจริตค่ะ
เอาเอาเอาอีกแล้ว
ดิฉันเป็นคนไทยแท้ ไม่ใช่หน้าอย่างกับบังคลาเทศแต่ตั้งตัวเองว่าบีมี
ฮะ
ตลกมาก เดี๋ยวนะคะ
โอ้โห
และก็ขอโทษเถอะค่ะหมวยซะขนาดนี้เบบีไม่ตายละดิฉันคนไทยค่ะสำนึกรักบ้านเกิด เพราะฉะนั้นง่ายๆ
เออ
อ่าฮะ
แบบขวัญเลียมค่ะดิฉันจะเรียกคุณบอยว่าผัว
ครับผม
และให้คุณเรียกดิฉันว่าเมีย โอเคนะจบ ไม่ต้องสับสน และก็ไม่ต้องอายใคร สมมติว่าวันไหนไปกินข้าวกันอยู่ข้างนอกดิฉันอารมณ์ดีดิฉันเรียกว่า
เออ
ผัวขา
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดคุณบอยหันไปมองสาวคนอื่นดิฉันผัว
เออ
อ่าฮะ
โอเคไหมคะ
แล้วคุณไม่คิดว่าต่อไปสมมติว่าเราแต่งงานกันไปสักประมาณสามสิบสี่สิบปีแล้ว
และไงคะ
ผมคงไม่เรียกคุณว่าเมียแล้วหรอกมั้งผมว่า
คุณจะเรียกดิฉันว่าอะไรคะ
อ๋อนี่ป้าผมครับอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ไม่นะถ้าดิฉันบอกได้เลยว่าถ้าคุณน่ะนะเอาดิฉันเป็นเมียนะคะดิฉันไม่ทำให้คุณนี่อายใครดิฉันจะโบท็อกมันทุกเดือนเลยค่ะ
ครับผม อ๋อ
รับรองว่าตึงเป๊ะตึงเป๊ะตึงปิ๊เป๊ะตึงเป๊ะตลอดเลยนะคะ
อ่า เฮ้ยเออเอาสินี่มันเป็นการวางแผนช็อตหน้านะเป็นไงนะคะ
โอเคโอเคโอเค อ่าฮะอ่าฮะ
สิบคำถาม